ด้วยพระปณิธานอันแน่วแน่ของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในการสืบสานแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงมีพระเมตตาต่อสุนัขและสัตว์ต่างๆมาโดยตลอด ทั้งยังทรงเป็นสัตวแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ทรงพระกรุณาโปรดให้จัดสร้างโรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมานขึ้น ที่ตำหนักทิพย์พิมานในตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ด้วยมีพระประสงค์ให้เป็นโรงพยาบาลสัตว์เล็ก สำหรับรักษาสัตว์เลี้ยงของประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง โดยทีมสัตวแพทย์และบุคลากรประจำโรงพยาบาล ให้บริการด้วยเครื่องมือที่ได้มาตรฐานและครบวงจร ได้แก่การรักษาด้านอายุรกรรมทั่วไป อายุรกรรมฉุกเฉิน ศัลยกรรมเนื้อเยื่ออ่อน ศัลยกรรมกระดูกและข้อต่อ บริการทำหมันสุนัขและแมว โดยใช้วิธีการดมยาสลบด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยและมีห้องปฏิบัติการสำหรับตรวจวัดทางชีวเคมี ที่จะช่วยในการวินิจฉัยโรคอย่างแม่นยำและรวดเร็ว เพื่อรองรับการรักษาและการแก้ไขในภาวะฉุกเฉิน โรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมานมีทั้งแผนกสัตว์ป่วยวิกฤตและแผนกสัตว์ป่วยในที่มีบุคลากรคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยภายในมีอุปกรณ์ช่วยเหลือ เครื่องให้สารน้ำอัตโนมัติเครื่องเป่าลมร้อนเพื่อให้ความอบอุ่น เครื่องติดตามสัญญาณชีพในกรณีสัตว์ป่วยวิกฤต ตู้ให้ออกซิเจนพร้อมออกซิเจนไพป์ไลน์ เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจ เครื่องอัลตราซาวด์ เครื่องเอ็กซเรย์สำหรับตรวจอวัยวะภายใน และหน่วยธนาคารเลือดเพื่อเพื่อนสัตว์เลี้ยง นอกจากนี้การดูแลสัตว์ป่วยด้วยเวชศาสตร์ฟื้นฟู ก็เป็นศาสตร์ที่มีความสำคัญในการฟื้นฟูสภาพร่างกายของสัตว์ป่วย ให้กลับมาใช้ร่างกายได้ปกติ โดยคลินิกเวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมาน ได้มีการใช้เทคโนโลยีเลเซอร์ เพื่อช่วยบรรเทาความเจ็บปวดทางระบบประสาทให้แก่สัตว์ป่วย และยังมีการฝังเข็ม การใช้ทาราบำบัดเพื่อช่วยสัตว์ที่มีปัญหาในการเคลื่อนไหว หรือกายภาพสัตว์หลังผ่าตัดให้สามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว โรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมาน นับเป็นโรงพยาบาลสัตว์ที่มีศักยภาพสูงในการดูแลและรักษาสุขภาพสัตว์เลี้ยง และให้ความช่วยเหลือสัตว์ป่าในพื้นที่บริเวณเขาใหญ่โดยมีหน่วยรักษาและฟื้นฟูสุขภาพสัตว์ป่า โรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมาน ปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ในการรักษาสัตว์ป่าที่เจ็บป่วย เมื่อได้รับการร้องขออีกด้วย
สัตว์ป่า หนูก็ ทำมาบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าไม่บ่อย คือบ้านหนูที่อยู่ที่โคราชนะคะ มันอยู่ใกล้กับเขาใหญ่มาก ตอนก่อนล้อมรั้วเนี่ย หนูปลูกสตรอเบอรี่นี่ไม่เคยได้กินเลยค่ะ ปรากฏว่าคุณกระทิงลงมาจากเขาใหญ่มากินหมดเลย คุณกระทิง คุณกระทิงนี่ อ่ารสนิยมสูงค่ะ ชอบกินสตรอเบอรี่ ก็ หนูรักษาบ้างค่ะ มี บางทีมีช้างมาป่วย ขาหัก แต่เราก็ต้องออกไปหาเขา เพราะเราจะไปแบกเขาเข้ามาในโรงพยาบาลเราไม่ได้ โดยมากเวลาหนูอยู่ที่ โคราช ก็ มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้ามาขอหนูเหมือนกัน ว่าถ้ามีสัตว์ป่วยที่เป็นสัตว์ป่ามา หนูรับรักษาไหม หนูก็บอกว่า ถ้าหนูทำได้หนูก็ทำอยู่แล้ว ก็รักษาค่ะ
โรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมานแม้จะจัดสร้างขึ้นจากเงินส่วนพระองค์ ยังมีภารกิจในด้านการศึกษาและวิจัยด้านการบริบาลสัตว์ เป็นสถานที่ฝึกงานของนิสิตนักศึกษา คณะสัตวแพทยศาสตร์ และสัตววิทยาประยุกต์ วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ โดยมุ่งเน้นในการสร้างบุคลากรวิชาชีพด้านสัตวแพทย์ ให้สามารถปฏิบัติงานร่วมกับสหสาขาวิชาชีพ เพื่อการดูแลสุขภาพอย่างครบวงจรอันได้แก่สุขภาพคน สุขภาพสัตว์ และสุขภาพสิ่งแวดล้อม นับเป็นพระวิสัยทัศน์อันยาวไกล และพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชนชาวไทย ตลอดจนสรรพชีวิตบนผืนแผ่นดิน ที่จะอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัย